สวัสดีครับพี่น้อง เสร็จสิ้นภารกิจ ภารกิจส่วนตัว ก็เลยมานาพี่น้อง มื้อนี้มาอัดคันแท เบิ่งคันแทขาดติล่ะ นาดินทรายพี่น้องเอ้ย ขนาดท่อ 2 เมตร เอามาต่อพุ้นอีกเนี่ยนะ เหี่ยอยู่พุ้น <laughs> ท่อนหนึ่ง <laughs> อันนี้มันจมดินนะนี่ ท่อนี่มันจมอยู่ข้างล่างพุ้น พอกันกลนขึ้นมาเด้อ เปียะเชอะนะ ข้างในมีแต่น้ำ อันนี้มาเบิ่งคันแทหม่องนี่มันเป็นนาดินทรายพี่น้อง เวลามันได้ขาดน้อยหนึ่งนี่ ถ้าน้ำเซาะลงนี่ ถ้าน้ำฮั่วปุ๊บนี่ น้ำมันแห้งเนาะ น้ำมันเต็มนี่ มันก็จะทั่งลงมาเนี่ย ทรายมันก็จะไหล ไหล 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 ไหลมานี่ กว้างออก กว้างออกเด้นี่ <coughs> กว้างออก กว้างออกพี่น้อง ไปไปมามา มันก็จะขาดป่องใหญ่ออกบัดนี้ ปึ๊ดเลยบัดนี้ พม ถ้ามันได้พมแล้ว โอ้ย ดินกับด้านข้างกับพมพามพมพามลงมานี่ ก็เลยเฮ็ดป่องใหญ่บัดนี้ ถ้าน้ำบ่บกเนี่ย ถ้าน้ำบ่เบิดเนี่ย มันก็จะขาดไปเรื่อยๆ ละ นาดินทรายเนี่ย มันเป็นตาหน่ายนี่พี่น้องเอ้ย อัดคันแท <coughs> นาดินทรายนี่ ถ้าคันแทขาดนี่เฮ็ดยาก อัดยาก อันนี้ก็สาเหตุที่มันขาด ตะกี้มันก็เป็นคันแทใหญ่ๆ แบบนี้ คันแทนาพ่อใหญ่กานต์ใหญ่เด้ เพราะมันเป็นนาดินทรายเนาะครับเนาะ เคยเฮ็ดน้อยแล้วมันขาดเบิด สู่ป่องเวลามันได้ขาดมา พร้อมๆๆ ไปเบิด ฮอดพุ้นน่ะ ฮอดทางใต้กลับเลย เวลามันได้ขาดไฮ่เนี่ยมันขาดเบิด พ่อใหญ่กานต์ก็เลยเอารถมาดุด เฮ็ดคันแทนาใหญ่ๆ นี่อะ ประมาณ 4 เมตรพุ้นได้ไหมนี่พี่น้อง ตีนมันน่ะ ทีนี้ก็สาเหตุที่มันขาด สู่ปีมันบ่ขาด เอ้า สาเหตุที่มันขาดปีนี้เป็นเพราะหยัง เป็นเพราะว่าตะกี้มันต่ำหม่องนี่นี่ มันต่ำหม่องนี่ เวลาถึงฮอดเก็บเกี่ยว ฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ย มันเป่งน้ำออกบ่เบิด ทางพุ้นมันแห้งแล้ว ท่อน้ำล้นน่ะมันแห้งแล้ว แต่ว่าทางนี้น้ำมันอยู่นี่อยู่เนี่ย พ่อใหญ่กานต์ก็เลยว่าจะเป่งน้ำให้มันบก ปีนี้ เพราะว่าปีนี้ก็หว่านหล้านำแน่ๆ ตอนข้าวมันกำลังเกิด พ่อใหญ่กานต์มาก่นท่อมาเด้ เนี่ย ย่านข้าว ย่านน้ำมันนะ ย่านน้ำท่วมข้าว ย่านมันตาย พ่อใหญ่กานต์ก็เลยมาก่นใส่ท่อเนี่ย อันนี้ท่อใส่ใหม่นะนี่ ก่นคันแทมันดีๆ อยู่ พ่อใหญ่กานต์ก่นมาเนี่ย ก่นใส่แท่ปีนี้ล่ะ ก่นใส่ท่อ พ่อใหญ่กานต์ก็ตักน้ำหดเบิดแล้วเด้ เป็นขี้ตมละเละละเละเบิดแล้วเด้ ก็มั่นใจว่ามันจะบ่ฮั่วสอดใต้แล้วเนาะ ใต้ท้องท่อนะ มันจะบ่ฮั่ว เอ้า ไปไปมามาอีหยังน้อ พ่อใหญ่กานต์ปิดท่อนี้ไว้ เพราะมันเป็นท่อน้ำทิ้ง ท่อระบายน้ำล้นอยู่ทางพุ้น ให้มันล้นไปทางพุ้น หม่องนี้พ่อใหญ่กานต์ปิดไว้ มันซึมบัดนี้ มันซึมปากท่อ ซึมไปซึมมา ซึมไปซึมมา ฮั่วเซาะใต้ท่อบัดนี้ พอฮั่วเซาะใต้ท่อหน่อยหนึ่งนี่มันไปลวงลวงลวงขาดปึ๊ดเลย น่ะ มันเป็นจังซี่นาดินทรายน่ะ มันเป็นตาหน่ายนี่พี่น้อง บ่แม่นป่องเดียวเด้นี่ <laughs> มันมีอยู่สามป่อง สี่ป่องก็ลีพุ้นละ ลีพุ้นก็ยังบ่ทันเฮ็ด แต่ว่าเฮ็ดหม่องคันแททางพุ้นป่องหนึ่งแล้ว ก็เหลือสองป่อง ป่องเก่าอยู่หั่นน่ะ ป่องเก่าอะ คันแทขาดสามสี่รอบแล้วอยู่หั่นน่ะ ป่องเก่าอยู่หั่น ก็เลยว่าอันนั้นให้มันบ่พอใหญ่ มาเฮ็ดทางพี้ซะก่อน ทางเทิงๆ นี่มันเป็นข้าวเจ้าดอพี่น้องเนี่ย ข้าวก็กำลังจะกลมแล้วล่ะนะ ข้าวกำลังจะกลมแล้ว แล้วอีกอย่างมันฮับน้ำทางป่ามันลงมา ทางเทิงๆ ทางของเขาพุ้น ทางน้ำอะ มันฮับทางพุ้นลงมา ทีนี้ก็ย้านมันน้ำมันจะบ่พอ พ่อใหญ่กานต์ก็เลยมาอัดนี่ซะก่อนเนาะ แต่ว่าฟ้าก็ฮ้องตึมตึมตึม ฝนก็สิตกอยู่ เพิ่นว่าสัปดาห์หน้านี่ฝนก็สิลงอยู่พี่น้อง สัปดาห์หน้านี่ฝนก็จะตกหนักอยู่ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ก็เลยฟ้าวมา บ่เฮ็ดหยังเด้ พ่อใหญ่กานต์กลนดินใส่อย่างเดียว อันเนี้ย กลนดินให้มันเต็มนี่อย่างเดียว ให้มันเหมือนคูคือเก่าหั่นละ กลนดินให้มันเต็มอย่างเดียว ดินทรายนี่ถ้ามันเปียกมันแน่นแล้ว มันก็จะแน่น ถ้าเฮาบ่ไปเจาะมัน ถ้ามันบ่มีฮูฮั่วน่ะ มันจะบ่มีทางขาด ดินทราย แต่ถ้ามันได้ล้น หนึ่ง น้ำล้นคันแท สอง น้ำมันฮั่วลอดใต้ท่อนี่ อันนี้นี่บ่อยู่ ไปเบิด แต่ว่าหม่องนี้จะกลนเต็มเลย จะบ่ใส่แล้วท่อ เอาให้มันน้ำมันล้นทางพุ้นละ หม่องเก่ามัน แต่ว่าทางพุ้น คันแททางพุ้น โอ้ย มันใส่บ่ได้เลยท่อน่ะ น้ำมันแฮงหลาย เพราะว่ามันเบิ่งแต่ละมันล้นนี่จะไปจักกี่ไฮ่ เอ้า หลายไฮ่บ่เนี่ย หลายหม่องเนาะครับเนาะ มันล้นไป มันไปลง จะไปลงไฮ่ใหญ่พร้อมไฮ่นั่นน่ะ ทีนี้คันแทมันสูงพร้อมเด้หั่นน่ะ คันแททางใต้มันสูง เทิงๆ มันบ่สูงดอก แต่ว่าทางใต้มันสูง พ่อใหญ่กานต์ก็จะเอากระสอบทราย เอากระสอบทรายใส่ให้มันเป็นฝายน้ำล้นไปเลยน่ะนะ เอามาจังซั่นก็บ่อยู่คือเก่าเนาะ เอาไม้ตอกตอกตอกแล้วก็แบบเอฟซีเพิ่นแนะนำมาหั่นละ แล้วก็จะเอากระสอบทรายใส่บัดนี้ เอาป้านเลย ป้านแล้วให้น้ำมันล้นลงไปเลย บ่ต้องใส่ท่อละ เพราะใส่ท่อบ่ทันกันแล้วล่ะปีนี้ ปีหน้าค่อยเอารถไถมาดุดใหม่ ป้านคันแทขึ้นมาใหม่หั่นแล้ว นี่ก็คือกันเนี่ย ปีหน้านี่ ก่อนจะเฮ็ดมันหรือว่าเฮ็ดนานี่ก็ต้องดุดคันแทนี่มาใส่นี่ซะก่อนเนี่ย มาไถใส่ให้มันเต็มซะก่อนเนาะ มันถึงจะเฮ็ดอย่างอื่นได้ แต่ว่าหม่องนี้พ่อใหญ่กานต์ก็ปลูกมันไฮ่นาซุปีละนะ เทิงๆ นี่มันเป็นดินทราย นั่นก็ได้การอยู่เด้ล่ะ ปลูกมันไฮ่นาก็ได้พี่น้อง เบิ่งข้าวแต่ละงามบ่ ข้าวมันก็งามเนาะ เพราะเวลาเฮาปลูกมันไฮ่นานี่ข้าวมันงาม อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเมื่อข้าวมันงามแล้ว หญ้ามันก็บ่ค่อยมีพี่น้อง เพราะว่ามันหว่านล้า พอหว่านล้าแล้วน้ำมันมาเร็ว ข้าวมันเกิดแล้วน้ำมันมาเร็ว หญ้าก็เลยบ่ทันได้เกิด มันงามอยู่ ก็เลยว่าพ่อใหญ่กานต์เฮ็ดมา 3-4 ปีแล้ว ว่าหม่องมันไฮ่นา ก็จะเฮ็ดต่อไปน่ะนะ คลิปนี้พามาเบิ่งคันแท อัดคันแทนาโคกเนาะครับเนาะ นาโคก ถ้าไผมีไอเดียดีๆ ในการอัดคันแทก็ส่งมาคอมเมนต์มาแนะนำแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่กานต์ก็จะรับพิจารณาเนาะครับเนาะ ถ้าไผว่างก็มาซอยก็ได้ แถวๆ ยโส แถวๆ ร้อยเอ็ด แถวๆ นี่แหละ <laughs> ให้ค่าน้ำมันรถอยู่ดอก <laughs> มันก่นผู้เดียว นี่พ่อใหญ่กานต์ก่นผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียว แต่ว่าก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปหั่นล่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ